สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Vlog with Insta360 X4 Air เป็นกล้อง 360 รุ่นใหม่จากทาง Insta ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าประสิทธิภาพของตัวกล้องอันเนี้ย X4 Air เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้มาสดๆเลย แล้วก็รีบมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูในสไตล์ที่เป็นการใช้งานจริงในลักษณะ Vlog นะครับ วันนี้ไปติดตามกัน ที่เห็นกันไปเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมลองถ่ายดูนะครับ ให้ดูบรรยากาศเวลาที่อยู่ในสภาพแสงกลางวันแล้วเราอยากถ่ายบรรยากาศด้วยตัวของกล้อง 360 องศาแบบนี้ว่าตัวของ X4 Air เนี่ยมันทำได้ยังไงบ้าง ซึ่งตัวของ X4 Air นะครับตามสเปคเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงตัวของสเปคที่มันเป็นระหว่างตัวของ X4 กับตัวของ X5 นะครับมันนำข้อดีของ X5 บางส่วนเนี่ยเข้ามาแต่คือตัวของขนาดเซนเซอร์เนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัวของ X5 นะครับตัวของขนาดเซนเซอร์เนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวของ X4 เดิมมาเล็กน้อยนะครับรวมถึงเรื่องของ Adaptive Tone ที่อยู่ในตัวของ X5 เนี่ยเขาเอามาใส่ในตัวของ X4 Air ตัวนี้ด้วยเวลาที่เราถ่ายแล้วเราใช้ตัวของ Adaptive Tone ช่วยเนี่ยทำให้ตัวของเราเนี่ยเวลาถ่าย vlog เนี่ยมันไม่จมไปกับตัวของสภาพแวดล้อม สิ่งที่ตัว X4 Air เนี่ยต่างกับตัวของ X5 เนี่ยก็คือเรื่องของขนาดตัวเครื่องทุกคนที่ตัวของ X4 Air เนี่ยเขาจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวของ X5 รวมถึงตัวของน้ำหนักที่เบากว่าอีกนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยผมเทียบดูแล้วก็คือเล็กกว่าตัวของ X5 เนี่ยอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกัน ซึ่งเวลาที่ใช้ตัวของ X4 Air นะทุกคนถ้ายังไม่เคยใช้ X5 โอเค เราจะไม่รู้สึกอะไรแต่คือด้วยความที่ผมก็มี X5 ด้วยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล็กลงไปจริงๆนะตรงนั้นเขาก็เลยเป็นตัวของชื่อนะที่มาว่ามันเป็นตัวของ Air ที่มันเบาลงอะไรแบบนั้น อีกส่วนหนึ่งที่ตัวของ X4 Air มันต่างกับตัวของ X5 นะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่ตัวของ X4 Air เนี่ยเรื่องของแบตเตอรี่เขาจะมี capacity ที่น้อยกว่าตัวของแบตเตอรี่ของตัวของ X5 ครับพอพูดไปแบบนี้เนี่ยก็น่าจะพอเดากันได้ว่าเรื่องของแบตเตอรี่มันเป็นคนละรุ่นกันนะครับ ตรงนี้มันจะไม่สามารถใช้แทนกับตัวของ X5 มาใส่ในตัวของ X4 Air ตัวนี้ได้นะครับ อีกส่วนที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างตัวของ X4 Air กับตัวของ X5 เนี่ยก็คือตัวของ X4 Air จะไม่มีโหมดตัวช่วยการถ่ายกลางคืนเข้ามาในกล้องนะทุกคน แต่ต่อให้ตัวของ X4 Air ไม่มีโหมดตัวช่วยการถ่ายกลางคืนเนี่ยแต่คือเขาก็ยังมีโหมดตัวช่วยลดความสั่นไหวการกระพริบของแสงไฟแสงสลัวตอนกลางคืนอยู่นะ อันนี้สามารถเลือก turn on ได้ในกล้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยเวลาที่แบบว่าเราอยู่ในแสงสลัวหรือไปอยู่ในที่ที่มันมีหลอดไฟมีแสงไฟแบบว่าจากโอ้โหแหล่งที่มันแบบว่าเป็นป้ายโฆษณาแหละแบบนี้มันก็จะช่วยลดการกระพริบไปด้วย แต่คือต่อให้ไม่มีโหมดการถ่ายกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาลองกันด้วยว่าเวลาที่อยู่ในสภาพแสงกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงอ้าวซึ่งตอนนี้โอเคลองดูได้ครับว่าตอนนี้ผมลงมาที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็แสงก็จะเริ่มมืดมาแล้วนะตรงนี้ ลองดูเขาว่า ต่อให้อยู่ในสภาพแสงที่เป็นที่ร่มแบบเนี้ยเรื่องของภาพตอนนี้เป็นยังไงกับตัวของ X4 Air นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งค่าให้เป็นตัวของ 8K 25 เฟรม แล้วก็ใช้ตัวของ Active HDR แล้วก็เปิดตัวของที่เป็นตัวของ Adaptive Tone ด้วย ลองดูเรื่องภาพเนี่ยว่ามันโอเคหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่สวนสาธารณะข้างเอ็มโพเรียมนะครับ ไปดูว่าเวลาที่อยู่ในที่ครึ้มๆแบบที่เป็นธรรมชาติมีแสงอยู่บ้างอะไรแบบนี้แล้วก็มีต้นไม้ครึ้มๆเนี่ย ตัวของ X4 Air เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่หนึ่งสวนสาธารณะประจำที่ผมบางทีก็ จะมาลองกล้องอะไรแบบนี้ซึ่งตัวของ X4 Air เนี่ยถ้าใครสนใจนะอันนี้ผมบอกก่อนก็คือ ผมได้เป็นตัวของ ชุด Starter Bundle ตรงเนี้ยตัวของ Starter Bundle อ่ะของมันครบเลยนะทุกคน ถ้าใครจะซื้อก็คือซื้อตัวของ X4 Air ชุด Starter Bundle อันเดียวกับที่ผมได้มาก็จะได้ตัวกล้องแน่นอนเราได้ตัวกล้องนะนั่น แล้วก็ได้ตัวของ ด้ามจับที่เป็นตัวของ Invisible Stick มาด้วยในชุด อย่างที่ผมถืออยู่ตรงเนี้ย อันเนี้ยก็ได้มาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในชุดเขาจะมีตัวของ แบตเตอรี่ก้อนที่ 2 ก็ได้มาในชุดด้วยอันนี้ก็คือเรียกว่าซื้อทีเดียวครบจบไม่ต้องไปกด option อะไรเพิ่ม ตอนนี้เราเข้ามาในตรง สวนสาธารณะแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันว่าจังหวะที่เจอ ต้นไม้ครึ้มๆ เรื่องของภาพเนี่ยมันเป็นยังไงไปดูกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาในช่วงที่เป็นครึ้มๆแล้ว ลองดูครับว่าเรื่องประสิทธิภาพเวลาที่อยู่ในที่ที่มันสลัวด้วยต้นไม้แบบนี้ครับ เรื่องภาพของตัว X4 Air เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่ใน จอเนี่ย ก็คือ ดูสว่างดี โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรียกว่าตัวของกล้องนะตอนนี้ก็คือผมตั้งค่าเป็นตัวของ8K 25 เฟรมนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ Active HDR ร่วมกับตัวของ Adaptive Tone ด้วยเนี่ย ผมเห็นตัวเองดูค่อนข้างเด้งดีทีเดียวนะตรงนี้ อันนี้ก็ลองดูครับว่าประสิทธิภาพเวลาที่อยู่ในสภาพแสง ที่มันไม่ได้แดดจัดมากอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ย เรื่องประสิทธิภาพเนี่ย มันโอเคหรือเปล่าอย่างที่ทุกคนเห็นกัน เรื่องหนึ่งที่ผมชอบตั้งแต่ที่ได้ใช้ตัวของ X5 และทุกคนก็คือตัวของที่เป็นฟังก์ชันให้เราแบบว่าพลิกมือบิดๆแบบนี้แล้วคือมันก็จะ record แล้วก็บิดๆอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นการ stop การบันทึกวิดีโอเนี่ยก็คือตัวของ Twist to Shoot ครับ เวลาที่ถ้าใครจะใช้เนี่ยก็คือให้เข้าไปที่ setting นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่หน้าที่2เนี่ยเราจะเห็นตัวของเมนูที่ชื่อว่า Twist to Shoot อันเนี้ยแล้วเราก็กดไปครับแล้วก็เปิดการใช้งานตัวของ Twist to Shoot เนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยมันจะช่วยทุกคนทำให้เวลาที่เรายื่นตัวของด้ามจับไปไกลๆในตัวของ invisible stick เนี่ยแล้วก็จังหวะที่เราจะ start stop อะไรแบบเนี้ยเราไม่ต้องแบบว่า ยื่นออกไปปุ๊บแล้วก็มากด stop หดออกมากด stop อะไรแบบนี้แต่คือเราสามารถที่จะ twist to shoot แบบนี้ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูสั้นๆ จะได้เห็นนะทุกคน ปุ๊บสมมติแบบนี้นะ เนี่ยคือมัน record เลย อันเนี้ยมันง่ายมากทุกคน อันเนี้ยสะดวกมากๆ อันนี้ผมชอบตั้งแต่ในตัว X5 แล้ว พอ X4 Air เอาเข้ามาด้วยเนี่ย อันเนี้ย love เลยครับ แล้วก็เวลาจังหวะที่เมื่อกี้ผมบอกเนี่ยก็คือทำการบิดข้อมืออีกทีหนึ่งกึกกึกมันก็จะเป็นการ stop record เนี่ยโอเคมากทุกคน อันเนี้ยมันส่งผลอย่างมากตอนที่ใช้ตัวของกล้อง 360 องศาที่ หลาย ๆ จังหวะที่เราจะต้อง ยื่นตัวของด้ามจับ ไปไกล ๆ แบบนี้ครับ ยื่นด้ามจับไปไกล ๆ แบบนี้แล้วก็จะหดจะเข้าออกมันไม่สะดวกอ่ะ เนี่ยเราพลิกตัวของ กล้องไปกึกกึกสองที twist to shoot เนี่ยอันเนี้ย record แล้วทุกคน อันเนี้ยสะดวกมาก อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ใช้ตัวของกล้อง 360 องศาแบบเนี้ยแล้วผมชอบเนี่ยก็คือเราสามารถถ่ายเป็นมุมมองแบบโดรนบินได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะไม่สามารถทำกับกล้องที่เป็นกล้องแบบว่าเลนส์ด้านเดียวได้แบบให้มันเหมือนจำลองคล้ายๆโดรนเลยแบบเนี้ยซึ่งตัวของกล้อง 360 องศาเนี่ยมันจะทำได้นะ เวลาที่ผมใช้เนี่ยอันนี้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็สนใจตัวกล้อง 360 องศาเนี่ยก็คือผมมักจะตั้งค่านะครับในตัวของกล้องเนี่ยเวลาที่ใช้เป็นเหมือนแบบจำลองเหมือนบินโดรนเนี่ยก็คือผมจะตั้งค่าเป็นตัวของ 6K ถ้าในกล้องX5 มันจะเป็นตัวของ 5.7K นะครับ ตรงนั้นก็ผมก็จะเลือกเป็นตัวของ 50 เฟรม ตรงนี้เพื่อที่ว่าจะได้เอาไปทำ slow บางส่วนได้ครับพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ก็เตรียมบินได้เลยทุกคนปุ๊บพอจังหวะบินเนี่ยก็คือผมก็จะกดก่อนปุ๊บเสร็จ แล้วก็ยืดไม้ไปให้สุดแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้มันต่ำๆแบบเนี้ย แล้วก็เหมือนแบบว่าให้มันบินเรียบพื้นไปก่อน บินเรียบพื้นไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยๆยกสูงแบบนี้ แล้วเราก็บินแบบเนี้ยทุกคน มันโอเคมาก พอบินเลียบพื้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราค่อยๆยกให้มันเป็นโดรนบินขึ้นไปข้างบนแบบนี้ อันเนี้ยมันเป็น ตัวของความพิเศษของกล้อง 360 องศาเลยที่มันสามารถที่จะทำเป็นแบบว่า feel like drone shot แบบนี้ได้ ยิ่งถ้าเราใช้ตัวของด้ามจับ 3 เมตรนะทุกคน อันเนี้ยตัวของ invisible stick ในกล่องมันจะประมาณสัก 1.1 เมตรตรงนั้น แต่คือถ้าใช้ตัวของด้าม 3 เมตรนะ โอ้โห มันจะสูงขึ้นไปอีกมาก แล้วก็ทำให้มันเหมือนแบบว่าเป็นการจำลองถ่ายด้วยโดรนจริง ๆ ให้เสมือนแบบว่าใกล้เคียงกับโดรนจริงๆ ได้มากที่สุดตรงเนี้ย มันสามารถทำได้ด้วย อย่างเช่นตรงเนี้ย ผมอยากบินแล้วให้มันเลี้ยวโค้ง อะไรแบบเนี้ย มันสามารถทำได้ทุกคน เนี่ยฟู เนี่ย อันเนี้ย ถ้าไม่ใช่กล้อง 360 องศาเนี่ยมันจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะ สิ่งที่หลายคนกังวลนะครับเวลาที่ใช้ตัวของกล้อง 360 องศาแบบเนี้ยในการทำเป็นแบบว่า drone shot เนี่ยก็คืออาจจะมีจังหวะที่ตัวของหน้าเลนส์อีกด้านหนึ่งตอนที่เราบินเรียบพื้นอะไรแบบนี้หรือบินอยู่ในดงพุ่มไม้อะไรแบบนี้มันจะไปสัมผัสขีดข่วนกับตัวของต้นไม้กับตัวของพื้นมันอาจจะมีจังหวะเป็นไปได้ครับซึ่งอันเนี้ย มันเป็นปัญหามาแต่ก่อนแต่คือตอนนี้มันไม่ใช่กับตัวของ Insta360 แล้วเพราะว่าตัวของ X4 Air เนี่ยเขานำข้อดีจากตัวของ X5 เข้ามาอีกส่วนหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวของชุดเลนส์ได้เอง ถ้าเกิดอนาคตเราใช้ไปนานๆมันอาจจะมีจังหวะที่ตัวของหน้าเลนส์เป็นรอยมากอะไรแบบนี้เราสามารถซื้อตัวของชุดเลนส์ kit เนี่ยมาถอดเปลี่ยนได้เองครับส่วนใครที่กังวลนะครับเวลาที่เราใช้ตัวของด้ามจับ Invisible Stick แล้วยืดออกไปแบบนี้โอเคแน่นอนว่าตัวของไมโครโฟนบนตัวกล้องมันก็อยู่ห่างจากเราแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะซื้อตัวของไมโครโฟน wireless เพิ่มเติมได้ซึ่งทาง Insta360 เนี่ยเขาจะมีตัวของไมโครโฟนที่ชื่อว่า Mic Air มาจำหน่ายด้วยนะครับตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยมาจากตัวของไมโครโฟน wireless ตัวของ Mic Air ของทาง Insta360 นะครับเวลาที่เราใช้ตัวของ Mic Air นะครับมันจะเชื่อมต่อกับตัวของกล้องเนี่ยผ่านทางบลูทูธนะครับเวลาที่เราเชื่อมต่อเสร็จเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆขึ้นมาให้เราสามารถใช้งานตัวของไมโครโฟน wireless อันนี้ได้สะดวกร่วมกับกล้องได้สะดวกขึ้นอย่างเช่นกด 1 ครั้งเป็นการ start stop ตัวกล้องนะครับกด 2 ครั้ง double click ก็ที่ตัวของไมค์เนี่ยก็คือเป็นการเปิดปิดตัวของ noise reduction นะครับซึ่งตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยมาจากตัวของเสียงที่ผมยังไม่ได้เปิดตัวของ noise reduction ลองดูครับว่าเวลาที่ใช้งานตัวของไมโครโฟนอันนี้ตอนยังไม่เปิด noise reduction เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวของ noise reduction เดี๋ยวผมกด 2 ทีก็ ตอนเนี้ยเสียงน่าจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ยลองดูครับว่าเวลาที่เราเปิดตัวของ noise reduction แล้วเนี่ยเรื่องของเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับบรรยากาศตอนนี้ผมยังอยู่ในสวนสาธารณะนะครับก็ไม่ได้มีเสียงกระทึกอะไรมาก เสียงรถที่อยู่ด้านตรงถนนสุขุมวิทก็ วันนี้ถือว่าน้อยนะผมไม่เห็นรถที่มันโล่งๆตรงช่วง หน้าสวนสาธารณะแบบนี้มานานมากแล้วครับแต่ให้ลองดูครับว่าเวลาที่เราใช้ตัวของ Mic Air ตัวนี้ครับในการใช้ร่วมกับตัวของ X4 Air เนี่ยเรื่องประสิทธิภาพไมโครโฟนของ Mic Air เนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้คงได้เห็นกันแล้วนะทุกคนตอนนี้เราใช้งานตัวกล้อง X4 Air มาระยะหนึ่งแล้วเรามาดูเรื่องของแบตเตอรี่กันนะครับจากที่เราพูดถึงไปเนี่ยว่าตัวของแบตเตอรี่เนี่ยขนาดมันจะเล็กกว่าตัวของ X5 เผื่อมีใครกังวลว่าเฮ้ยแบตเตอรี่มันเล็กแบบนี้มันจะใช้งานได้นานหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมบอกก่อนผมใช้งานมาประมาณสัก 2 ชั่วโมงแล้วแล้วก็สิ่งที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็คือตัวของระดับแบตเตอรี่ตรงนี้มันเหลืออยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมกดก่อนว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ ก็คือครึ่งหนึ่งพอดีเป๊ะเลย 50% นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวของแบตเตอรี่ตั้งแต่เราออกมาจากที่ตอนที่เราพูดถึงกันเนี่ยตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่ตอนเปิดเลยเนี่ยก็คืออยู่ตรง MRT ห้วยขวาง แล้วก็ตอนเนี้ยผ่านมา 2 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถามว่ามันหมดเร็วไหมผมว่ากลางๆนะ เพราะว่าเวลาที่ผมทำรีวิวหรือออกมาถ่ายอะไรแบบเนี้ยในจังหวะที่มันไม่ใช่ใช้งานเป็น vlog ปกติของผมเนี่ยผมก็จะถ่ายมากกว่าปกติอยู่แล้ว แล้วก็อันเนี้ยก็คือหลักๆเนี่ยเราใช้เป็นตัวของที่เป็น 8K 25 เฟรมเป็นหลักด้วยตรงนั้นมีบางจังหวะอย่างที่ทำไปเนี่ยก็คือตอนจังหวะบินโดรนอะไรแบบเนี้ยหรืออย่างจังหวะถ่าย insert บางช่วงเนี่ยก็คือจะตั้งค่าเป็นตัวของ 4K 50 เฟรมตรงนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เอามาให้ดูว่าใครที่กังวลเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยอันเนี้ยถ้าถ่ายหนักๆประมาณนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบผมเนี่ยที่2ชั่วโมงลดไปประมาณสัก 50% นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาโซนที่เขาเป็นอีเวนต์ ฮาโลวีน ในสยามสแควร์แล้วนะครับแสงบรรยากาศผมให้ดูอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็คือ มันก็จะมีความ สลัวสลัวนิดนึง แล้วก็เรื่องเสียงตอนเนี้ยผมต่อตัวของ Mic Air นะ เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนเดินเข้ามาไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขามีเสียงมีอะไรเยอะหรือเปล่า แล้วก็ลองดูครับว่าประสิทธิภาพของตัว X4 Air ที่มันไม่มีโหมดตัวของ Pure Video ในการช่วยถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยภาพมันโอเคหรือเปล่า เวลาที่เราใช้งานตอนกลางคืนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมยืดไม้ให้ดูสูงๆว่าเป็นยังไง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ฮาโลวีนแบบ เหงาๆหน่อยในสยามสแควร์นะครับ แต่คือก็มีคนแบบว่าแต่งคอสเพลย์กันพอสมควรนะ
ภาพที่ได้ตอนกลางคืนของ X4 Air เนี่ยทำผมทึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมคิดเนี่ยก็คือขนาดเซ็นเซอร์ของตัว X4 Air เนี่ยมันใหญ่กว่าตัวของ X4 เนี่ยไม่ได้เยอะอะไร ภาพกลางคืนเนี่ยมันไม่น่าไหว แต่ปรากฏว่าภาพที่ออกมาก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่ามันยังโอเคอยู่นะทุกคน
ภาพรวมของ grain ของ noise เวลาที่ถ่ายกลางคืนเนี่ยเรายังเห็นอยู่บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าโหมันจะดีแบบว่า perfect ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าด้วยขนาดเซ็นเซอร์ที่มันเล็กเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดว่ายังไงซะเรื่อง grain เรื่อง noise เนี่ยก็ยังปรากฏอยู่บ้าง รวมถึงผมคิดว่าถ้าถ่ายในกลางคืนที่มืดกว่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นเรื่อง grain เรื่อง noise เนี่ยที่มันขึ้นมามากกว่านี้แน่นอนครับ ภาพจาก X4 Air เวลาที่ถ่ายกลางคืนเนี่ยมันไม่ได้พรีเมียมแบบตัวของ X5 ที่เราเคยทดสอบกันไปครับ ภาพกลางคืนที่ได้จากตัว X5 เนี่ยภาพมันชัดมันใสสว่างกว่านี้อีกมากครับ เรียกว่าถ้าจะเน้นในเรื่องของการถ่ายกลางคืนเนี่ยยังไงซะก็ต้องไปตัวของ X5
ที่ตัวของขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่แล้วก็ถ่ายกลางคืนได้ชัดได้ใสกว่า X4 Air จากที่ผมทดสอบนะครับเรื่องภาพกลางวันกลางคืนเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้มากครับรวมถึงเรื่องแบตเตอรี่ที่ไม่ได้หมดไวอะไรมากนะครับเพราะว่าจากที่ผมใช้งานมาเนี่ยตอนที่เรารีวิวกันไปแล้วเราบอกว่าประมาณ 2 ชั่วโมงลดไป 50% เนี่ยก็คือสุดท้ายเนี่ยผมเหลืออยู่ประมาณสัก 20% นะครับในก้อนแรกเนี่ยก็คือใช้ได้อยู่ประมาณสัก 3 ชั่วโมงแต่อย่าลืมว่าในตลอด 3 ชั่วโมงนั้นเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ปิดกล้องเลยก็คือถือกล้องเนี่ยเดินเดินเดี๋ยวก็ถ่ายแล้วก็ stop แล้วก็เดินเดินแบบว่า standby ให้กล้องมันทำงานอยู่ตลอดเวลาแบบนั้น ถือว่าตัวแบตเตอรี่ก็ยังโอเคอยู่ ถ้าถามว่าแบบนี้จะซื้อตัวของ X4 Air หรือ X5 ดีกว่ากันแน่นอนว่าตัวของ X5 เนี่ยมันดีกว่าแน่ๆครับ แต่แน่นอนก็คือเราก็ต้องจ่ายราคาสูงด้วย แต่กับตัวของ X4 Air ที่ราคาเริ่มต้น 11,990 บาทเนี่ยได้ความสามารถอย่างที่ทุกคนเห็นกันไป ก็น่าจะตอบโจทย์กับหลายๆ คนที่อยากได้กล้อง 360 องศาในราคาย่อมเยา ใครสนใจ X4 Air สามารถกดสั่งซื้อใน YouTube Shopping ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ครับ ส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ